สืบเรื่องนุกกับผู้จัดการด้วยดิ เห็นเขาบอกว่าที่นุกได้ตำแหน่งอ่ะเป็นเพราะเป็นเมียน้อยผู้จัดการ
ฉันไปสืบมาแล้วแซ่บมาก
จริงเหรอ แกเห็นเขาขึ้นรถไปด้วยกันเหรอ
ไอ้กับปีใหม่อ่ะมันยังไงอ่ะ
อย่าบอกนะว่ากิ๊กกัน
ปากหอยปากปูนักนะ รู้ดีจังเลยเรื่องชาวบ้านเนี่ย
นี่ร้อนตัวเหรอ ปีใหม่
นี่จะเชื่อคำพูดของมะเดื่อเหรอ
ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันกับไอซ์อะเป็นแค่เพื่อนกัน พวกแกเลิกคิดไม่ดีได้แล้ว ไอซ์เดี๋ยวแก้เอกสารตามนี้เลยนะ ตามที่บอก โอเค ขอบคุณนะ
โอเค อ้าวนุกไปคุยอะไรกับผู้จัดการมาเหรอ ไปคุยซะนานเลย งานมีปัญหาเหรอ
เปล่าหรอกผู้จัดการคุยเรื่องแผนงานใหม่อ่ะ
อืม จริงด้วยอ่ะ ไอ้ลืมไปเลยว่าเรามีแผนงานใหม่ ไปเที่ยงแล้ว ทุกคนไปกินข้าวกัน
ไปสิหิวแล้วเนี่ย
ฉันกับมะเดื่อสั่งข้าวมากินนะ
ฉันว่าจะทำงานต่ออ่ะไอกับปีใหม่ไปกินกันเลย
อืม โอเค มีใครจะฝากซื้ออะไรไหม
ไม่เอาหรอกขอบใจนะ
ไปกันเถอะปีใหม่
ไป กินอะไรกันดีอะ
นั่นดิว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวป้าหน่องอ่ะ
ฮะ
อืม
อร่อยปะ
ใช่ อร่อยมากเลย
ปุ้ย ฉันสงสัยมานานแล้วไอ้กับปีใหม่อ่ะมันยังไงอ่ะ
ทำไมอ่ะอย่าบอกนะว่ากิ๊กกัน ไอ้มันก็เพิ่งแต่งงาน อีกอย่างเมียมันก็เพื่อนปีใหม่ จะสนิทกันก็ไม่แปลกหรอกนะ
ฉันก็ไม่อยากฟันธงนักหรอกว่าจะตามสืบก่อนน่ะ
นี่สองคนเนี่ยเห็นมาที่แล้วก็แอบคุยกันทุกทีเลยนะ จะทำไหมงานอ่ะ
อ๋อเราก็คุยงานกันอยู่นะคะผู้จัดการ
เรียบร้อยดีไหม เดี๋ยวผมประชุมกับฝ่ายเซลล์แล้วอ่ะคุณเข้าไปคุยกับผมที่ห้องทีนะ
ได้ค่ะผู้จัดการ
เออ เดี๋ยวพวกคุณทั้งสองคนอ่ะ เข้าไปประชุมได้เลยนะ
แกฉันไปสืบมาแล้วแซ่บมาก
ไหนไหนมีอะไรอัปเดตเล่ามาดิ
สองคนนั้นน่ะเคยเป็นแฟนกันมาก่อนแล้วก็เลิกกันไปแล้วไอ้อะก็ไปแต่งงานกับเพื่อนสนิทของปีใหม่
รู้ลึกจังเลยนะแก ไปเอามาจากไหนเนี่ย
ก็นิวเยียเพื่อนฉันน่ะรู้จักกับมีไอซ์ฉันเลยไปสืบข้อมูลมาไง
แล้วยังไงอ่ะสองคนนั้นเขาแอบกินกันเหรอ
ฉันยังไม่ค่อยแน่ใจเลยอะว่าจะสืบเพิ่มดู มันต้องมีอะไรแน่ๆ
สวัสดีค่ะ อ๋อ ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูเช็คให้นะคะ
แก สืบเรื่องนุกกับผู้จัดการด้วยดิ เห็นเขาบอกว่าที่นุกได้ตำแหน่งอะเป็นเพราะเป็นเมียน้อยผู้จัดการ
หอ ตายจริงแกไปเอาข้อมูลมาจากไหนเนี่ย
แกไม่สงสัยเหรอว่าคนที่เพิ่งเข้าทำงานแบบนุกอะได้เลื่อนขั้นเป็นซุป นี่มันมาหลังฉันอีกนะ
เงินได้เลยแต่ฉันไปสืบมาให้ ว้ายหรือว่าเรื่องนกที่เขาลือกันมันเป็นเรื่องจริงวะ ได้ละ
เออดิฉันได้ข่าวกรองมาจากมะเดื่อเลยนะเมียของผู้ชายอ่ะก็เป็นเพื่อนของผู้หญิงด้วยนะแกโคตรแย่เลยทำแบบนี้อ่ะ
ปากหอยปากปูนักนะ รู้ดีจังเลยเรื่องชาวบ้านเนี่ย
ว้ายฉันไม่รู้อะไรด้วยนะฉันก็ได้ยินข่าวมาจากมะเดื่ออีกทีนึงอ่ะแก
หน่อยมาเดือด พูดมา
เกิดอะไรขึ้นนะปีใหม่ พอได้แล้ว
ก็อย่างดีนางไปไหนมาตบฉันน่ะถ้าไม่ทำอะไรให้มันล่ะ
ใช่ อยู่ๆแกก็เป็นอะไรของแกอะปีใหม่
เดี๋ยวฉันจะตบปากแกด้วยปุ้ย นินทาไปทั่ว ไม่คิดบ้างเหรอว่าคนอื่นเขาจะเดือดร้อนอ่ะ
ฉันไม่รู้เรื่องนะฉันไม่เคยไปทำอะไรให้แก
ก็พวกแกสองคนน่ะ นินทาว่าฉันกับไอซ์เป็นชู้กันไม่ใช่เหรอ
อะไร ฉันไม่พูดตอนไหน
ก็ฉันได้ยินกับหูว่าพวกแกหาว่าฉันกับไอซ์อ่ะเป็นชู้กัน
แต่ฉันไม่ได้เอ่ยชื่อเลยนะปีใหม่ทำไมแกถึงคิดว่าเป็นแกเหรอ
แกพูดว่าไง พูดมาเนี่ย
ฉันแค่พูดว่าเมียของผู้ชายอ่ะเป็นเพื่อนของผู้หญิงทำอะไรไม่ละอายใจเลย
แกไม่ได้ยินกับหู แล้วทำไมถึงคิดว่าเป็นตัวเองล่ะ
ก็พวกแกพูดถึงเมียผู้ชายที่มีเพื่อนสนิทเป็นผู้หญิง ฉันก็นึกว่า
นี่ร้อนตัวเหรอ ปีใหม่
ฉันขอโทษนะมะเดื่อ ฉันเข้าใจผิดเองอะ
เข้าใจผิดหรือไปพูดแทงใจดำเขาล่ะ
ฉันกับไอซ์อะเป็นแค่เพื่อนกันจริงๆนะ
ใจเย็นสิแก ยังไม่เห็นมีใครว่าอะไรเลย
สงสัยเรื่องเนี้ยต้องสืบเพิ่มหน่อยละ
จริงเหรอ แกเห็นเขาขึ้นรถไปด้วยกันเหรอ
ใช่แกฉันว่าแล้วช่วงเนี้ยนกอะมาสนิทสนมกับผู้จัดการจังเลยอะ
แล้วพี่สืบมาเพิ่มนะยังอ่ะ ฉันอยากรู้แล้วเนี่ย น่าจะแซ่บกว่าเรื่องปีใหม่
ยังอะแกแต่ฉันว่านะออฟฟิศเนี้ย ข่าวใช้ได้เลยอะ
เราลองแกล้งหยอดหยอดไหมเผื่อนุกมันจะร้อนรนแล้วคลายความลับมาเหมือนปีใหม่
โอเคเลย
และ
นุกทำไมช่วงเนี้ยเธอดูคุยงานกับผู้จัดการบ่อยจังเลยอ่ะ
อืมใช่ ช่วงเนี้ยมีแผนงานใหม่เยอะเลย แล้วผู้จัดการก็เล่นงานกับฉันมากด้วย
แล้วเวลาไปทำงานกับผู้จัดการน่ะไม่กลัวเมียเขารู้เหรอนุก
เมียเขาก็รู้นะ ฉันเห็นผู้จัดการรายงานเมียเขาตลอดเลย เออ วันเสาร์เนี้ยมีงานเซลล์ที่ห้าง พวกแกไปด้วยกันไหม
ขอโทษนะพอดีว่าเสาร์อาทิตย์เนี้ยฉันติดซีรีส์แล้วอ่ะ
ฉันก็ไม่ว่างอ่ะพอดีมีนัดกับเพื่อนแล้ว
อืม ไม่เป็นไร ถ้างานพวกแกอยากได้อะไรไลน์มาแล้วกันนะ
หรือว่าที่เขาทำงานด้วยกันเมียผู้จัดการก็คงรู้หมดทุกอย่าง
นั่นดิที่นุกพูดอ่ะก็เหมือนไม่ได้แก้ตัวนะ
ฉันก็ว่างั้นแหละนุกวางตัวดีจะตายคงไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอก
ก็ไม่แน่นะทำงานหนักแบบนี้ได้เลื่อนตำแหน่งไวก็ไม่แปลกหรอก
เออไปแยกย้ายทำงานเถอะ เฮ้ยนี่ฉันมีเรื่องมาเมา เมื่อวันอาทิตย์น่ะบางนาบอกฉันว่าไอซ์กับปีใหม่ไปเดินด้วยกันที่สยามด้วยนะ
นี่ของฉันแซ่บกว่าฟ้าถ่ายมาให้ดูว่านุกอะเดินอยู่กับผู้จัดการของเรา
แพชมากแล้วตกลงนี่ยังไงล่ะตอนแรกบอกไม่สงสัยนุกแล้ว
นั่นดิหรือว่ามันแกล้งตอแหลวะตีหน้าซื่อเก่งซะด้วย
เอางี้ เดี๋ยวฉันหาวิธีดักโจรเอง
ปีใหม่ วันเสาร์แกไปเดินจตุจักรมาเหรอเห็นอีฟบอกว่าเห็นแกเดินกับใครก็ไม่รู้
อีฟมันคงจำผิดคนแล้วแหละ วันเสาร์ฉันไปสยามต่างหาก
อ๋อสงสัยอีฟมันคงจำผิดแหละที่แท้แกเดินสยามนี่เอง
ฉันไปทำงานก่อนนะ
แก ฉันซื้อมาฝาก ก็น้ำหอมไง เนี่ย ฉันจะเมาอะไรให้ฟัง ฉันไปเจอผู้จัดการด้วยนะ โคตรโรแมนติกเลยอะแวะซื้อน้ำหอมให้เมียด้วย
อ๋อเหรอแกไปเจอผู้จัดการที่นั่นเหรอ
อืม ใช่ ฉันไปเจอเขาที่นั่นพอดี เนี่ย แกดูดิ ของแต่ละอย่างแพงๆ อิจฉาเนาะ
อ๋อเหรอ โอ๊ย แต่ฉันไม่เคยเห็นชุดนี้แกเลยอ่ะ ใครซื้อให้เหรอแบรนด์เนี้ยแพงมากเลยนะ
โอ้ยแก ฉันบอกแล้วไงว่าที่ห้างมันลดอยู่ แกต้องรีบไปตำเลยนะ คุ้มมาก
เคก็ไม่ต้องโฆษณา จริง
เอ้าไปกินข้าวกันหมดแล้วเหรอ แล้วนุกล่ะ
อ๋อ นุกเพิ่งลงไปเมื่อกี้เองค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยมาคุยใหม่ เอ้า แล้วน้ำหอมเนี่ยกลิ่นนี้ชอบหรือเปล่านุกเลือกมาให้พวกคุณอ่ะ พอดีวันเสาร์ผมไปซื้อของขวัญให้เมียเดี๋ยวมันครบรอบและได้ไปเจอนุกพอดี
อ๋อ
เมียผมชอบของขวัญนี้มากเลยนะถ้าวันนั้นผมไม่ได้ไปเจอนุกอ่ะคงโดนบ่นแย่แน่
ค่ะ
แล้วผมไปก่อนนะครับ
แก ฉันว่าผู้จัดการกับนุกอะไม่น่ามีอะไรสงสัยแล้วแหละ สองคนเนี้ยพูดตรงกันเป๊ะเลย
ฉันว่าเราอ่ะน่าจะเข้าใจผิดไปเองแหละ
ฉันเลิกตามสืบเรื่องนุกดีกว่าไปจับโป๊ะปีใหม่กับไอแทน
ไม่ลูกค้าเขาบอกแบบนี้นะปีใหม่
ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันกับไอซ์เป็นแค่เพื่อนกัน พวกแกเลิกคิดไม่ดีได้แล้ว
อะไรของแกอีกล่ะพวกฉันยังไม่ทันพูดอะไรเลยนะ
แต่พฤติกรรมแกมันฟ้อง เรื่องที่ลือกันในบริษัทก็คงเป็นฝีมือแกใช่ไหม
อย่ามากล่าวหากันแบบนี้นะ ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะจะร้อนตัวทำไม
ก็พวกแกกล่าวหาฉัน จะให้ฉันอยู่เฉยๆได้ไง ฉันเสียหายนะเว้ย
ฉันจะไปว่าอะไรแกละไอซ์ถ้าเป็นเรื่องที่แกไปกิ๊กกับหมวยสาวบัญชีอ่ะฉันไม่เคยพูดนะ
นี่มันเรื่องอะไรอะไอซ์
แล้วว่าแต่แกทำไมตกใจขนาดนั้นเลยล่ะปีใหม่เหมือนเป็นผัวตัวเองนี่นะ
เปล่า ฉันแค่เป็นห่วงเพื่อนฉันที่แต่งงานกับไอซ์ ตกลงว่าไง เรื่องจริงหรือเปล่า
จะจริงได้ไงล่ะ อย่าไปฟังมะเดื่อมัน มะเดื่อ แกเลิกพูดแบบนี้ได้แล้ว ฉันเสียหายนะเว้ย
โห20,000เลยเหรอพี่ แล้วหนูจะหามาจากไหนอ่ะ ก็ได้ค่ะ พวกเงินกู้นี่เก็บดอกโหดจังวะ แล้วฉันจะหามาจากไหนล่ะ
ไอซ์อธิบายมาเดี๋ยวนี้เลยนะ กับหมวยฝ่ายบัญชีเนี่ยยังไง
ถ้าข่าวลือนี้จริงแล้วก็ฉันมีช่องทางหาเงินละ
นี่จะเชื่อคำพูดของมะเดื่อเหรอ
ไอก็รู้นี่เรื่องที่มาเดือพูดอ่ะมันกอมาแล้วทั้งนั้น
จะไปให้ข้ามมันทำไมล่ะมันก็แค่พวกว่างงานสอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้าน
แต่มันรู้เรื่องของเรานะไอ
ก็ชอบโป๊แบบนี้ไง มันจะจับได้อยู่แล้วเนี่ยและเลิกเต้นตามสองคนนั้นได้แล้ว
ก็ปฏิเสธไปแล้วไงยังไม่ได้บอกพวกมันเลยว่าพวกเราเป็นอะไรกันอยู่
คิดแบบนั้นเหรอยิ่งเธอพูดเธอวิ่งตามมันแบบนั้นอ่ะความลับเรายิ่งแตก
ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลยสรุปเรื่องยายหมวยนี่ยังไงจะนอกใจกันใช่ไหม
นี่เธอไม่ใช่เมียฉันนะอย่ามาเจ้ากี้เจ้าการได้ป่ะแอบกินเงียบๆไม่เป็นหรือไง
เอ้ยปุ้ยพักเที่ยงละไปกินข้าวกันเถอะ
ไอ้ได้ข้อความเหมือนกันใช่ปะ มันรู้เรื่องเราหมดแล้วอะโอนเงินให้มันเลยดีไหม
อย่าไปตามน้ำมันได้ป่ะมันเป็นใครก็ไม่รู้บล็อกไปดินี่ไอ้ก็บล็อกไปแล้ว
ไอ้มันบอกว่าถ้าไม่โอนเงินให้มัน30,000อะมันจะแฉพวกเรานะ
ก็อย่าไปเต้นตามมันดิมันมีแค่รูปเราวิดีโอก็ไม่รู้ว่ามีจริงไหม
แต่เขากลัวจริงๆนี่ถ้ามันมีคลิปเราจริงๆล่ะ
พอได้แล้วก็เพราะเธอนั่นแหละที่ทำให้เรื่องมันใหญ่โตแบบเนี้ย
ปุ้ยแกจะกดโทรศัพท์อะไรนักหนาล่ะมัวแต่ตอบแชทผู้ชายอยู่เหรอ
เปล่าฉันคุยงานน่ะ
เมื่อกี้ใช่ฟ้าแฟนไอหรือเปล่า เข้ามาทำอะไรที่นี่
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะงั้นเข้าไปดูกันนะคะ
คนทำผิดอะเนาะช่วยไม่ได้ส่งไปถึงเมียเลยได้มา40,000
ฟังก่อนได้ไหมอ่ะ
จะฟังอะไรอีกอ่ะ เฮ้ยฟ้าใจเย็นอยู่ฟังให้ก่อนฟ้า
รีบเข้าไปแยกสิรออะไร
ฟ้าพอก่อนฟ้า
นี่มันอะไรกันเนี่ย
อีเพื่อนชั่วฉันรู้ความจริงหมดแล้วนะอีผัวสารเลว
เดี๋ยวคุณใจเย็นก่อนนะ แล้วคุณเข้ามาในที่ทำงานผมได้ไง
นี่ถูกไล่ออกทั้งคู่ข้อหาหนักเลยนะ คบชู้กันน่ะ
เออก็ช่วยไม่ได้เนาะปีใหม่นั่นแหละทำผิดเอง
แต่ฉันอยากรู้จังว่าใครเป็นคนส่งข่าวไปให้เมียหลวงอ่ะ
อืมนั่นน่ะดิ
อ๋อหนู ผู้จัดการเรียกพบนะ
โอเคจ้ะ สงสัยจะมีงานใหม่อีกแล้ว ฉันไปก่อนนะ
ขยันเนาะทำงานก็เก่ง
ดูสิดีมากเลย
คุณนั่งก่อนสิ
ตอนนี้ทางสะดวกแล้วนะคะ ไม่มีใครสนใจเราแล้ว
ที่รักของผมเนี่ยเก่งจริงๆเลยนะ
มะเดื่อจอมสอดประจำออฟฟิศน่าจะสงสัยเรื่องของเราแล้วนะคะกิจ
คือเราต้องระวังตัวให้มากขึ้นแล้วแหละ
ไม่เห็นต้องทำแบบนั้นเลย เราแค่ทำตัวปกติ แต่ใจต้องนิ่งแค่นั้นเอง นี่แหละค่ะ ที่เขาเรียกว่านิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว ถ้าเราไม่ตามน้ำเราก็รอด
เก่งแบบเนี่ยต้องทำอะไรดีนะ
อยากรู้จุดจบของฉันเหรอ แน่จริงก็จับฉันให้ได้สิ